สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูใบเฟิร์นในช่วงทำอันนี้ดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ทำของเล่นให้ลูกค่ะ ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆที่มีที่บ้านนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะก็มี สี่ อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือตะเกียบค่ะ อ่า อย่างที่สองนะคะก็คือกะละมังนะคะ หรือว่าเป็นชามใหญ่ๆนะคะ สามค่ะก็คือน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็สี่นะคะก็คือฝาขวดค่ะ จะเป็นฝาขวดน้ำก็ได้ หรือว่าจะเป็นฝาพวกแบรนด์ก็ได้นะคะ อ่า ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ สามารถเล่นได้ตั้งแต่สองขวบครึ่งขึ้นไปเลย ในเด็กเล็กๆนะคะ เราก็ให้เขาเล่นคนเดียวก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กโตขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเพิ่มให้เป็นเกมก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเป่ายิ่งฉุบกันนะคะ ใครชนะก็ได้ตักฝาขวดก่อนนะคะ แล้วเกิดใครได้ฝาขวดเยอะที่สุดเนี่ยก็ชนะไปค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะใส่น้ำลงไปที่กะละมังก่อนนะคะ แล้วก็เอาฝาขวดนะคะ ใส่ลอยลงไปบนน้ำแบบนี้เลย อ่า แล้วก็จะใช้ตะเกียบนะคะ ในการคีบฝาขวดขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลองทำให้ดูนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยช่วยส่งเสริมพัฒนาการได้อย่างดีมากเลยค่ะ ก็คือช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ให้เด็กๆค่ะ รวมถึงนะคะ สหสัมพันธ์การใช้สองมือด้วยกัน รวมถึงสหสัมพันธ์ระหว่างตากับมือนั่นเองค่ะ แถมยังได้ความสนุกสนานด้วยนะคะ น้องๆเนี่ยก็จะเอาไปประยุกต์ใช้นะคะ ในกิจวัตรประจำวันเนาะ อย่างเช่นการใช้ช้อนส้อมนะคะ ในการทานอาหารสองมือเนาะ หรือว่าจะเป็นการติดกระดุมด้วยสองมือนะคะ รวมถึงการเขียนหนังสือ การทำกิจกรรมที่ใช้สายตาร่วมด้วย เห็นไหมคะ ได้ประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ แถมยังได้ความสนุกสนานด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลองนำไปเล่นกันนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณครูใบเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ